รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ
ช่วงบุญญาภาวนา ขออนุโมทนาบุญกับบริษัท TAC Consumer จำกัดมหาชน ลูกอม Fisherman's Friend รสมิ้นท์ สวัสดีค่ะ ขณะนี้เป็นเวลาของการประพฤติปฏิบัติธรรมกันนะคะ กับระเบียงบุญ รายการธรรมะสำหรับคนชอบบุญที่มีข้อคิดดีๆจากสองพระมหา ตามด้วยชาดกพิเศษจากหลวงตาแดง แถมด้วยการแผ่เมตตาอุทิศบุญกุศล หลังการสวดมนต์ไหว้พระ เราไปเริ่มกันเลยนะคะ การสวดมนต์ทำให้มีสมาธิ มีสติ มีความสุข ทุกจางหาย การสวดมนต์ทำให้นอนหลับสบาย จิตจะคล้ายได้เข้าเฝ้า พุทธองค์ ณ บัดนี้ใคร่ขอเชิญทุกท่านตั้งใจสวดมนต์ไหว้พระโดยพร้อมเพรียงกัน
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมต ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตาโพวินยูหิติ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ
ช่วงบุญญาภิวัฒน์ ขออนุโมทนาบุญกับ 7 Delivery ได้รับมงคลจากการสวดมนต์ไหว้พระแล้ว เราก็จะมารับปัญญากันต่อ ด้วยการปฏิบัติสมาธิภาวนา พร้อมรับฟังธรรมะที่วันนี้นะคะ จะเป็นสองพระมหาที่มาพร้อมกับสองหัวข้อธรรมที่น่าตามติด ความไม่ประมาทในชีวิตและ มองโลกให้สุขค่ะ ธรรมะคือแสงทองของชีวิต ธรรมะคือดวงจิตผุดผ่องใส ธรรมะคือกำแพงป้องกันภัย ธรรมะคือ นาวาใหญ่ สู่พระนิพพาน ณ บัดนี้ใครขอเชิญทุกท่านตั้งใจฟังธรรมะโดยพร้อมเพรียงกัน
เจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่าน วันนี้อาตมาภาพจะให้ข้อคิดคติธรรมเกี่ยวกับความไม่ประมาทในวัยชีวิต ว่ากันว่าชีวิตของคนเรานั้นสั้น แต่ถ้าว่าชีวิตนั้นก็สำคัญยิ่งนัก ว่ากันว่าชีวิตของคนเรานั้นสั้น แต่ถ้าว่าชีวิตนั้นก็สำคัญยิ่งนัก เพราะฉะนั้นพูดถึงความ ดีหรือความยาก เพราะฉะนั้นพูดถึงความยากในขณะที่เรามาเป็นมนุษย์ พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ที่ปรากฏในพระไตรปิฎกภาษาบาลีเล่มที่ 25 ที่บอกว่าความยาก 4 อย่าง ความยาก 4 อย่างนั้นก็คือ กิจโฉมนุสสัปปติลาโภ การกลับได้อัตภาพความเป็นมนุษย์นี้เป็นสิ่งที่ยาก ประการที่ 2 กิจฉัง สัตตานะชีวิตัง กิจฉังมัจจานะชีวิตัง ก็คือการดำเนินชีวิตของสัตว์ที่เกิดมาแล้วเป็นสิ่งที่ยาก กิจฉังสัทธรรมเทศนัง การได้ฟังพระสัทธรรมเป็นสิ่งที่ยาก และ กิจโฉพุทธานะมุปาโทก็คือการเสด็จอุบัติของพระพุทธเจ้านี้เป็นสิ่งที่ยาก ประการที่ 1 กิจโฉมนุสสปฏิลาโภ การกลับได้อัตภาพความเป็นมนุษย์นี้เป็นสิ่งที่ยากอย่างไร เนื่องจากว่าการที่เรามาเป็นมนุษย์เนี่ย ว่ากันว่าต้องบำเพ็ญเพียรความดีอย่างยิ่งยวดต้องรักษาศีลเจริญภาวนาให้ครบบริบูรณ์ถ้าจะอุปมาคล้ายกับเต่าตาบอดที่ล่องลอยอยู่มหาสมุทร100 ปีจะมีบ่วงแล้วก็ต้องใช้ศีรษะตนเองนั้นเอาศีรษะขึ้นมาทะลุบ่วงเพื่อจะให้สอดคล้องตรงกับบ่วงนั่นแหละคือความเป็นมนุษย์เพราะว่าชีวิตของความเป็นมนุษย์นี้มันยากนะเกิดมาแล้วเนี่ย ยังไม่พอยากไม่พอแล้วจะต้องมาดำเนินชีวิตโดยการเป็นมนุษย์ เพื่อการมารักษาศีลเจริญภาวนา ว่ากันว่าถ้าเราท่านทั้งหลาย มีใจเป็นโมหะนะลุ่มหลงก็ไม่พ้นอบายภูมิที่เป็นสัตว์เดรัจฉานถ้าเรารักษาจิตไม่ดี มีความมัวเมาในความโลภเนี่ยก็ไม่พ้นอบายภูมิที่เป็นเปรตหรือรักษาระดับจิตไม่ดีตกในอำนาจของโทสะก็ไม่พ้นอบายภูมิที่เป็นสัตว์นรกเพราะนั้นพอเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วว่ายาก จะต้องดำเนินชีวิตทางกายและจิตใจทางกายก็ต้องมารักษาอัตภาพดูแลเลี้ยงครอบครัวทางจิตใจก็ต้องยกระดับจิตของตนเองให้สูงขึ้นไม่ให้ตกต่ำประการที่3กิจฉังสัทธรรมเทศนังก็คือการได้ฟังพระสัทธรรมนี่มันยาก สมัยก่อนไม่มีคนแสดงธรรมหรือให้ความรู้นะก็จะทำให้เราเนี่ยไม่ได้บุคคลผู้แสดงธรรม นะ เราก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ยากในส่วนนี้หรือได้ฟังแล้วเนี่ยก็จะมีการประพฤติปฏิบัติที่ผิดอีก นี่ความยากประการที่2ประการสุดท้ายเนี่ยยากสุดก็คือการเสด็จอุบัติของพุทธเจ้าเพราะจะต้องบำเพ็ญอสงไขยกำไรแสนกัปถึงจะได้เกิดมาเป็นพุทธเจ้าได้ ทั้งหมดนี้คือความยากทีนี้ความดีที่เราท่านทั้งหลายได้เกิดมาเป็นมนุษย์ นะก็อยากจะย้อนกลับไปว่าบางคนยากถึงขนาดว่าปรารถนาเป็นมนุษย์แต่กลับเป็นสัตว์เดรัจฉานบางคน เป็นมนุษย์แล้วแต่มีอวัยวะไม่ครบ32ประการ บางคนเป็นมนุษย์มีอวัยวะครบ32ประการแล้วแต่ไปเกิดในตระกูลที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ บางคนเกิดครอบครัวที่สมบูรณ์ในตระกูลที่มั่งมีแล้วก็ไปเกิดในสถานที่ที่ลบลาฆ่าฟันแทงกันเป็นต้นแต่ถ้าว่าเราท่านทั้งหลายได้พบพระพุทธศาสนาได้ฟังพระธรรมเทศนาได้ประชาเป็นสามัคคีได้มิตรไมตรีมีความเพียรก็นับว่าเป็นความโชคดีอันหนึ่งชีวิตนี้ว่าสั้นแต่ว่า ชีวิตนี้ก็สำคัญพระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ว่าโยจะวัสสตังชีเวกุสีโตหินะวิริโยเอกาหังชีวิตังเสโย เป็นต้น ถ้าจะแปลโดยความหมายก็คือบุคคลใดมีชีวิตอยู่100 ปีไม่เห็นสัจธรรมไม่ทำงานคุณงามความดีไม่ประเสริฐเท่ากับบุคคลที่มีชีวิตอยู่เพียงแค่วันเดียวแล้วทำความดีบางท่านอาจจะสงสัยว่าเราอายุมากนะเราจะทำอย่างไร ตลอดชีวิตนี้นะถ้ามีครั้งหนึ่งที่เราได้ทำความดีเห็นหลักธรรมประพฤติธรรมเรียกว่าเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดปฐมวัยมัชฌิมวัยโดยเฉพาะวัยบั้นปลายสุดท้ายเนี่ยเราจะดำเนินชีวิตได้อย่างไรก็คือตั้งโดยความไม่ประมาทมีสติรู้เท่าทันในปัจจุบันและลึกถึงบุญกุศลที่ทำทุกขณะ ถึงแม้จะมีชีวิตอยู่เพียงแค่วันเดียวเราก็สามารถที่จะประเสริฐกว่าการที่อยู่มีชีวิตอยู่ตั้ง100 ปีแล้วไม่ทำอะไรเลยเพราะนั้นจึงขอ ให้ข้อคิดคติธรรมแล้วก็ให้กำลังใจแก่ญาติโยมทั้งหลายที่ได้เกิดเป็นมนุษย์ก็นับว่าโชคดีแล้วถือว่าเราได้ทำบุญมาตั้งแต่อดีตชาติพอนึกถึงบุญที่ทำก็อยู่ในความไม่ประมาทเนื่องจากว่าชีวิตนี้น้อยนักแล้วก็สำคัญอย่างที่สุดท้ายสุดก็ขอมอบเป็นบทกลอนให้เป็นข้อคิดไว้ว่าชีวิตนี้น้อยนักอย่าชักช้ารีบศึกษาหางานทำจำเริญศรีมัวผัดวันรีรอก็หมดดีเกิดมาทีไร้ค่าก็น่าอายขอเจริญพร
เจริญสุขสวัสดีท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้จะได้พูดถึงเรื่องของการมองโลก การมองโลกก็มีหลากหลายรูปแบบ สิ่งที่เราประสบพบเจอในชีวิตประจำวัน เหตุการณ์เรื่องราวต่างๆที่เราประสบพบเจอในแต่ละวันแต่ละวัน สำคัญที่สุดจะทำให้เรามีความสุขหรือความทุกข์นั่นก็คือความคิด คือการมองโลก ความคิดถ้าพูดง่ายๆก็คือการที่เราพบเห็นสิ่งใดแล้วเกิดความคิดขึ้นมา แต่ตัวเราสามารถจะไปกำหนดเอาได้ว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งดีหรือสิ่งที่ไม่ดี บางคนอาจจะเห็นสิ่งที่ไม่ดีแต่ก็สามารถมองเป็นเชิงบวกได้ บางคนอาจจะเห็นสิ่งที่ไม่ดี ก็มองให้มันเป็นเรื่องที่ดีเห็นสิ่งที่ไม่ดีหรือดีอย่างไรมันอยู่ที่มุมมองของเราให้เราได้คิดบวกเข้าไว้ คิดเชิงบวกจะทำให้เรามีความสุขมากกว่าความทุกข์ จะไม่ถูกสิ่งต่างๆสิ่งรุมเร้าต่างๆมันมาครอบงำของเรา ฉะนั้นหลักการดำเนินชีวิตเบื้องต้นที่จะทำให้เรามีความสุขก็ขอให้เราปรับมุมมองการคิดมุมมองการดำเนินชีวิตต่อโลกต่อสังคมต่อที่อยู่อาศัยแต่ต่อเพื่อนร่วมงาน ต่อทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ให้มันเป็นมุมบวกเป็นเชิงบวก พยายามยิ้มรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านเข้ามา ความทุกข์ถ้าเรามองโลกในแง่ดีมันจะพลิกเป็นความสุข เรื่องราวที่ไม่ดีถ้าเรามองให้ดีมันก็จะเป็นความสุข มีพระพุทธเจ้าเป็นต้นแบบในเรื่องของการมองโลก สิ่งต่างๆไม่ว่าอะไรอย่างไรก็ขอให้เรามองโลกในแง่ดีเข้าไว้ พยายามคิดวิเคราะห์ หาข้อดีของนั้นๆที่เราประสบพบเจอ สถานการณ์ที่มันเลวร้ายในวันนี้ ที่เราประสบพบเจอที่มองว่าโหดร้ายทารุณ แต่สิ่งต่างๆเหล่านี้ อาจจะส่งผลดีต่อเราในภายภาคหน้าก็ได้ เรื่องราวที่เราคิดว่าจะไม่สามารถผ่านไปได้ที่เราเคยประสบพบเจอเมื่อครั้งอดีต แต่เมื่อเราดำรงสติก็สามารถทำให้เราผ่านมาได้ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่มุมมองของเรา คนที่ มีความคิดที่เป็นเชิงบวกอยู่เสมอ จะเป็นผู้ที่มีความทุกข์น้อยจนกระทั่ง มองไม่เห็นความทุกข์หรือไม่มีความทุกข์เลยฉะนั้นก็ฝากเอาไว้ขอให้เรา หมั่นมองโลก ในเชิงบวกอยู่เสมอๆก็จะทำให้เราได้มีความสุขมากกว่าความทุกข์ถึงแม้มีความทุกข์ก็จะเป็นความทุกข์ที่น้อยลงขอเจริญพร
ช่วงบุญญาภิรมย์ ขออนุโมทนาบุญกับข้าวตราชาด ลูกอม Fisherman's Friend รสเชอรี่ วันอาทิตย์ที่ 3 ของเดือนอย่างนี้ทางรายการก็มีชาดกจากหลวงตาแดงที่สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดอกบัวคู่มาให้ทุกท่านได้ติดตามดู แล้ววันนี้นะคะยังคงเป็นเรื่องเดิมที่กำลังเข้มข้น เราไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะกับดาวกตัญญูตอนที่ 20 ค่ะ
ท่านผู้เจริญทั้งหลายมาเถิดท่านทั้งหลายมาฟังโอวาทของแม่ไก่ซึ่งต่อไปจักเป็นดาวลูกไก่มีทั้งแม่ทั้งลูกอยู่กลุ่มเดียวกันกลับไปเปิดเพลงซ้ำๆกับดนตรีเดิมพรภิรมย์ขอให้เป็นดนตรีเดิมแล้วก็ลากเรื่องมาถึงโอวาทแม่ไก่10ประการว่าอย่าทะเลาะเบาะแว้งอย่าขัดแย้งเหยียดหยันจงรู้จักรักกันอย่าผลุนผันสะเพร่าโอวาทต่อมาคือเจ้าตัวใหญ่สายสวาทอย่าเกรี้ยวกราดน้องๆโตกว่าโดยอายุโตกว่าโดยตัวธรรมดาตัวใหญ่ก็คือลูกคนแรกก็ต้องรักเป็นธรรมดาเมื่อรักแล้วก็อย่าหลงอย่าเหลิงจะต้องเป็นพ่อแม่คนที่สองของน้องๆทั้งหลายกำลังมากกว่าสิทธิเหนือกว่าอย่าอารมณ์ฉุนเฉียวเกรี้ยวกราดน้องทำอะไรผิดแย่บ้างก็อย่าเกรี้ยวกราดเกิดมาเป็นคนก็เหมือนกันเมื่อมีน้องๆเข้าแล้วก็ถือว่าเราได้ทำหน้าที่ต่อไปจะเป็นพ่อแม่ที่มีประสบการณ์การเลี้ยงน้องถือว่าเป็นการสั่งสมประสบการณ์ผู้ชายก็จะเป็นพ่อที่มีคุณภาพในอนาคตเพราะการเลี้ยงน้องมันต้องอ่านสายตาให้ออกว่าน้องไม่ชอบอะไรน้องอยากกินอะไรน้องเป็นอย่างไร การขับถ่ายอย่างไรการอ่านภาษากายเป็นเรื่องสำคัญเลี้ยงนานๆเข้าน้องๆก็โตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นน้องทำผิดอะไรก็ธรรมดาเป็นเรื่องของเด็กต้องมีความผิดพลาดอย่าไปเกรี้ยวกราดไปตบตีไปด่าทอไม่ได้เอาว่าพอพูดเป็นก็สอนสอนงานด้วยสอนความผิดพลาดที่เกิดขึ้นด้วยเอาแต่เกรี้ยวกราดไปตบตีน้องก็จะเสียใจถ้าเป็นผู้หญิงเลี้ยงน้องก็ถือว่าเป็นวิชาแม่จะกลายเป็นแม่ที่ดีเช็ดเนื้อเช็ดตัวเช็ดหน้าเช็ดตาน้องจะ ดื่มนมทำอย่างไรจะดูดนมทำอย่างไรจะล้างขวดนมอย่างไรน้องๆก็สนเป็นธรรมดาธรรมดาน้องก็ต้องแหย่พี่บ้างแกล้งงอนบ้างอยากให้พี่เอาใจใส่บ้างต้องรู้เล่ห์ของน้องๆด้วยเพราะใครที่เคยมีพี่ที่เกรี้ยวกราดเราจะไม่มีความสุขไม่อยากกลับมาหาถ้าท่านเป็นพี่ท่านก็จะรู้ว่าถ้าท่านเกรี้ยวกราดน้องก็ไม่มาหาท่านมันก็เป็นไปตามลดหลั่นอย่างนี้โดยวัฒนธรรมของชาวเอเชียโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนไทยถ้าพ่อแม่เผลอแล้วไปตีไปตบน้องๆเข้าน้องอาจจะไม่พูดแต่ฝังความแค้นไม่เกิดความอบอุ่นและการที่เกรี้ยวกราดจะเป็นการเคยตัวซึ่งต่อไปถ้ามีครอบครัวก็จะเกรี้ยวกราดต่อสามีภรรยาต่อไปก็จะเกรี้ยวกราดต่อลูกเพราะลูกเห็นพฤติกรรมของคนเป็นพ่อเป็นแม่โอวาทนี้สำคัญนักหนาที่จะพึงพิจารณาและปฏิบัติสอนเข้าไว้ให้เป็นจริยาวัตรของแต่ละคนก็จะสมกับการที่เราได้ฟังโอวาทของแม่ไก่ซึ่งเป็นจุดประสงค์สำคัญของพระพรพิรม
ก่อนจากกันวันนี้ทางรายการได้เตรียมสิ่งดีๆมาตบท้ายให้อีกนิดเช้าวันอาทิตย์หน้าปรางรัตน์จะกลับมาร่วมบุญกับทุกท่านใหม่เพราะวันนี้ได้เวลาอีกแล้วค่ะเวลาที่ต้องกล่าวคำอำลา ทำบุญทุกคราอย่าลืมแผ่เมตตานะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อาเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย อาพยาปชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานิคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
เกิดมา เป็นมนุษย์ และพบพุทธศาสนา เป็น บุญ หนุนนำพา จงรู้ว่าเพราะบารมี จงทำแต่กรรมดี เสริมบารมีทุกวี่วัน กรรมดี ที่สร้างสรรค์ สู่สวรรค์ นิพพานแล กรรมดี ที่สร้างสรรค์ สู่สวรรค์ นิพพานแล